สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว orient bambino กันนะครับ แต่ว่าผมเคยรีวิวกันไปแล้วว่าถ้าเกิดนาฬิกา Dress Watch ประมาณสัก 10,000 บาทบวกลบเนี่ย ผมว่ารุ่นนี้คุ้มค่ามากที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมีอีกหนึ่งรุ่นที่มาเทียบกันคือ Bambino ที่เป็น small second แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะ รุ่นที่เป็นตัวธรรมดาแบบนี้นะครับ ฝั่งที่ผมถืออยู่สายดำ steel แล้วก็ฝั่งที่เป็นสายน้ำตาล แล้วก็เป็นตัวสีทองอันนี้นะครับ ก็จะมาเทียบไปดูว่าพอผมใส่ 2 เรือนนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยความรู้สึกที่ผมใส่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอพูดถึง orient หน่อยละกัน ตอนนี้ orient เขาได้มาเปิดโรงงานที่ไทยนะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างที่เป็น orient ที่ไปขายทั่วโลกเนี่ยก็จะมาจากโรงงานประเทศไทยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Orient Star ก็ยังคงผลิตที่ญี่ปุ่นอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยากจะ support คนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับ เพราะตอนนี้เขามีโรงงานในไทยแล้วทุกอย่างมาทำตรงนี้นะครับ ก็มาซื้อกันได้ราคาประมาณสัก 10,000 บาทบวกลบนะฮะ ก็จริงๆ ราคาตั้งเรือนนี้ 13,500เรือนนี้ประมาณ 11,000 12,000ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็จะมีส่วนลดตามหน้าร้านหรือว่าซื้อออนไลน์แบบนี้ คุณจะซื้อได้จริงๆเนี่ยประมาณ 10,000 บวกลบประมาณนั้นนะครับ แล้วทำไมผมถึงบอกว่า 2 รุ่นนี้ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าเป็นนาฬิกาที่ผมรู้สึกว่ามันเรียบๆดี แล้วก็ใส่ได้ง่ายดีใส่ได้ทุกโอกาสมากๆ แล้วก็ราคาเนี่ยมันเบามาก ไม่ถึงหมื่นนะฮะ ก็สามารถซื้อกันได้แล้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็นไซส์ 38 มิลนะครับ แล้วก็สำรองพลังงานน่าจะประมาณ 40 ชั่วโมงก็คือไม่ได้เยอะมาก แต่กับ rate ราคานี้ผมว่ามันโอเคมากๆนะครับ นี่ผมใส่ขึ้นมาให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้คือ orient bambino ในไซส์ 38 มิล ผมใส่บ่อยมากนะครับเรือนนี้แล้วก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนสายเนี่ยจะ work ไหมเพราะว่า เนี่ย ผมอยากได้เป็นสายหนังกลับสีเทามันน่าจะสวยมากเลยนะ คือผมรู้สึกว่ามัน ยังใหญ่ไปนิดนึงสำหรับผมนะ ถ้าเกิดสัก 36 มิลเนี่ยนะจะดีมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็เลยหยิบรุ่นนี้มาให้ดู อ้าว ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันก็ไซส์เท่ากันไม่ใช่หรอ แต่ทำไมถึงคิดว่าใส่รุ่นนี้แล้วมันดูเล็กกว่า เดี๋ยวทุกคนมาดู พอหน้าปัดมันยุ่งๆปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้นาฬิกามันดูเล็กลง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เนี่ยพออยู่บนข้อมือนะครับ มันจะให้ feel ที่มันดูเล็กลงมาหน่อยนึง อาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนลองดูรอบๆนะครับ ตัวขอบมันตรงนี้นะครับ กับตัววงข้างในเนี่ย มันดู ทำให้ตัว dial เนี่ย มันเล็กลง เห็นไหม ก็เลยความรู้สึกมันก็เลยดูทำให้มันเล็กลงนะ เพราะฉะนั้นพอรุ่นนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอ้ โอ้น่าสนใจมากกันเลยนะครับ เป็น Bambino เหมือนกันนะ แต่ว่าหน้าตาคล้ายๆกัน อันนี้เป็นตัว clean clean ผมอะตอนแรกผมชอบอันนี้ แต่ว่าหลายคนบอกว่าอยากให้พามาดูนี้ด้วยก็เลยหยิบมาเทียบให้ดู คิดว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ เอาจริงผมดูไปดูมาก็ เลือกไม่ได้นะ ใครชอบหน้าปัดยุ่งๆหน่อยก็มาฝั่ง small second แล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดชอบตัวธรรมดาหน่อยก็ ซื้อตัวธรรมดา นี่คือสิ่งที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นการโชว์กลไกเครื่องด้วย แล้วก็ตัวสายเขาเนี่ยก็จะเป็น lug width เนี่ยนะครับ ตัวบริเวณสายเนาะ 20 มิล เพราะฉะนั้นก็จะหาสายเปลี่ยนได้ค่อนข้างจะง่ายเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่ผมแอบไม่ค่อยชอบคือสายมัน
ยาวไปนิดหนึ่งแล้วก็
ตรงลงมาหน่อย เนี่ย สายเขาไม่ taper ลงมาทำให้เวลาที่มันอยู่บนข้อมือปุ๊บอะ มันจะให้ความรู้สึก หนา
เราก็ยาว
ไปนิดนึงเนี่ยฝั่งเนี้ยผมรู้สึกมันใหญ่ไปนิดนึงไม่แน่ใจว่า คุณคิดว่ายังไงกันบ้าง แต่สำหรับผมผมชอบนาฬิกาที่มันสายมันเรียวหน่อยเนาะถึงหัวมันจะโตแต่ว่าถ้าเกิดสายเรียวเนี่ยผมก็ยัง happy แต่ว่าเนี้ยสายมันค่อนข้างจะตรงลงมา ก็เลยคิดอยู่ว่าจะไปตัดสายใหม่ ถ้าเกิดตัดสายใหม่หรือว่าไปซื้อสายตามแบบออนไลน์เนี่ยก็หลักร้อยก็มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า อันเนี้ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับผม เดี๋ยวเรามาลองดู case size กันดีกว่านะครับว่า 2 รุ่นนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เขาเคลมว่า 38 นะฮะ 37.8 แล้วก็ความหนานะครับ 12.5.4 ประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันจะไปหนาบริเวณโดมข้างบน เนี่ย เห็นไหมโดมข้างบน ถ้าเกิดเราตัดโดมทิ้งตรงนี้ ตัวเรือนเนี่ยมันบางมากเลยนะเหลือมันแบบ ไม่เยอะ เหลือแค่มัน8เองนะครับถ้าเกิดวัดแค่ตรงนี้ แต่ว่าพอมีโดมปุ๊บเนี่ย มันก็เลยดู หนาขึ้น แต่ว่าตอนใส่แล้วจริงๆอ่ะ ความรู้สึกคือไม่หนานะครับ มาลองดูตัว small second กันบ้าง เวลาที่ผมวัดอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึง ก็ประมาณนี้ครับ 37.7 แล้วก็ความหนาก็ 12 บางกว่าเหรอ ผมลองกดแน่นๆ 11.9 อันนี้ หุย 12.2 นะครับแปลกดีฮะ เพราะฉะนั้นพอวัดขึ้นมาแล้วนะครับ ตัว small second เนี่ยบางกว่านิดนึง ตัว small second เนี่ยบางกว่าแล้วก็เล็กกว่านิดนึงด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นที่วัดผมหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าผมก็พยายามวัดให้มันตรงอะนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะมาอัปเดตทุกคนดูว่าจริงๆแล้ว ถ้าเกิดจะซื้ออะซื้อไหนดี เดี๋ยวลองเทียบ ใส่สองข้างให้คุณดู ผมใส่เจ้าเรือนนี้บ่อยนะครับ ใส่กับสูทก็ได้เพราะว่ามัน เป็นเดรสประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะใส่ที่มันสปอร์ตหน่อยผมว่าก็เลือกเป็นประมาณนี้ plain ๆดี แต่ถ้าเกิดอยากเดรสจ๋าก็ไปเลือกเป็นสีทองก็ได้ เขามีพวกแบบสีแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยนะน่ารักมากเลยแล้วผมก็ชอบมาก แล้วก็เพิ่งจะมีรู้สึกเป็น Thailand Limited มั้ง ที่ออกมาใหม่ เป็นสายสีน้ำตาลหนังกลับ เป็นสี taupe หนังกลับสวยมากนะครับ เอาละมาลองดูว่า2เรือนนี้ ใส่ขึ้นมาแล้ว คุณว่าเรือนไหนดีกว่ากัน หรือว่าชอบเรือนไหนมากกว่า มาลองเทียบไปดู ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมเลือกเรือนเดียวนะ ผมก็ยังคงเลือกเป็นตัวนี้นะครับเหมือนเดิม เพราะว่าชอบความเรียบคือผมชอบนาฬิกาที่มันแบบ มันเรียบๆหน่อยอะแล้วก็ไม่ได้ดูรกอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตัว small second เนี่ย เขาก็จะมีวงข้างล่างเนาะแล้วก็ บริเวณขอบข้างๆเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึง พวกตัวเลขอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น small second ก็จะเป็น ตัวเลขโรมัน ส่วน ตัวธรรมดาก็จะเป็นหลักคีย์ทั่วๆไปนะครับ ก็ลองเลือกดูแล้วกันผมว่า ไม่มีไหนถูกไม่มีไหนผิด คุณชอบอันไหนมากกว่ากันก็ซื้ออันนั้นนะครับ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ บ๊ายบายครับ